สวัสดีครับ Bearzeed Cooking Show มาแล้วครับ วันนี้ผมมากับเมนูข้าวผัดทูน่าคั่วน้ำปลานะครับ ใส่พริกลงไปด้วยอร่อยแซ่บมากๆเลย เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับ อันนี้จะเป็นทูน่ากระป๋องที่ผมซื้อมานะ เป็นทูน่ากระป๋องชนิดก้อนในน้ำมันนะครับ อันนี้ใส่ลงไปในกระทะแบบนี้เลยนะครับ วันนี้เราไม่ต้องเติมน้ำมันเพิ่มลงไปนะครับ เพราะว่าในตัวทูน่าเนี่ยมีน้ำมันอยู่แล้วนะ เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปกับกระทะเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปให้เราใส่ข้าวสวยลงไปครับ อันนี้ผมเพิ่งหุงข้าวสวยเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ นี่ ใส่ลงไปแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปกับเนื้อทูน่าได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะทำการคั่วข้าวแล้วก็ทูน่าเนี่ยเพื่อเป็นการไล่ความชื้นออกไปนะครับ ตัวข้าวเนี่ยจะได้ไม่แฉะนะครับ ช่วงนี้เพื่อนๆก็สามารถเร่งไฟให้แรงขึ้นได้นะครับ แต่ว่าต้องหมั่นคนอยู่ตลอดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ติดกระทะนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปครับ เป็นหอมหัวใหญ่หั่นนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน หรือว่าผัดจนกว่าหอมใหญ่จะนิ่มตัวลงนะครับ ใครที่ชอบกินหอมใหญ่เยอะมากกว่านี้นะ สามารถใส่ลงไปเยอะมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตดูว่าตัวข้าวกับทูน่านะครับ เริ่มแห้งนะครับ มันก็จะร่วนๆทำให้ดูน่ารับประทานนะครับ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับ ตัวหอมก็นิ่มลงแล้ว จากนั้นทำการปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ เป็นการใส่น้ำปลาลงไปคั่วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป วันนี้ปรุงรสใช้2อย่าง น้ำปลาและน้ำตาลนะครับ เวลาผมเทน้ำปลาเนี่ยผมจะเทไปให้โดนข้างๆกระทะนะ มันจะได้ มีโดนความร้อนนะครับ กลิ่นมันจะได้แบบคุ้งขึ้นมานะครับ ทำให้ข้าวเนี่ยหอมนะ หอมกลิ่นน้ำปลานะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปให้ใส่พริกหั่นนะครับ หรือพริกซอยนะครับ แล้วก็มีผักชีด้วยนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้ข้าวผัดของเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยครับ โอเค ตกแต่งจานด้วยผักสลัดกรีนคอสนะครับ นี่ตักใส่ลงไปเลยครับ ใครมีผักอื่นๆเอามาแก้มนะ เช่นแตงกวานะครับ หรือผักอะไรที่เพื่อนๆชอบเนี่ยสามารถเอามารับประทานแก้มได้หมดเลยนะครับ โอ้โหหน้าตาน่ากินมากๆกลิ่นหอมน้ำปลานะครับ ยั่วยวนมากๆเลยตอนนี้น้ำลายไหลแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับลองทำตามดูได้เลยนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ